สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆชาวดราก้อนบอลเลเจนด์ทุกๆคนอยู่กับผม Mr.Legends วันนี้ผมจะมาเล่นทีม GODKI นะครับมีเพื่อนๆขอมาแต่ทีม GODKI นี่ผมทำคลิปไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับไม่ค่อยจะมี ตัวแปลกๆก็มีแต่ตัวเดิมๆนะครับผมก็เลยจัดเป็น GODKI แต่เล่นแค่3เทพทำลายล้างนะครับผมโดยมีท่านบิวท่านแชมป้านะครับ และคนที่มีพลังเทียบเท่าเทพทำลายล้างนะครับนั่นก็คือท็อปโปนะครับผมเราจะใช้กันแค่3ตัวนี้ทั้งเกมเลยนะครับไปชมกันเลยครับ มาครับตอนแรกเราเจอทีมฟิวเจอร์นะครับผมเราก็จัด3เทพทำลายล้างไปเลยนะครับ เปิดเกมมาครับยังไงครับ นั่นก็เทพเหมือนกันนะครับเทพจอมปลอมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับสามารถหน้าเน่ายังไงหลบได้ perfect ครับยังไงจะตายแล้วครับไม่เปลี่ยนตัวตายนะครับผม เปลี่ยนสามารถฟิวชั่นลงมาครับ ยังไงครับเอาท่านแชมป้าลงมาเลยครับชนะทางนะครับผม ยังไงครับ พุงพุ้ยแต่พิ้วนะครับผม หลบไปครับโอ้โหโดนแถบมาครับ เปลี่ยนท่านบิวลงมาโอ้โหหลบไม่ทันนะครับจังหวะเมื่อกี้นี้โดนไปเต็มครึ่งหลอดเลยครับแรงๆเลยครับผม ยังไงครับบาสไปครับ เปลี่ยนท็อปโปลงมาครับเพิ่มคีไปด้วยนะครับและลดค่าการใช้การ์ดบาสด้วยนะครับผม ยังไงครับโอ้โหหมดครับหมดยังไงครับ คียิงไม่มียังจะมาขโมยคีอีกนะครับกด main เลยครับเอา ultimate ขึ้นมือ โอ้โหไม่ทันนะครับอย่างนี้ แลจะไม่ได้กดนะครับดูทรงแล้ว สงสัยต้องเปลี่ยนท่านแชมป้าลงมารับแล้วนะครับเนี่ยโอ้โห กด main มาอย่างนี้ รับไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอกด main มาค่อยเปลี่ยนท่านแชมป้าลงมานะครับ เปลี่ยนท่านแชมป้าลงมาเลยครับ รับ damage ไหวอยู่นะครับ โอ้แทบไม่ค่อยเข้าเลยนะครับผม สามารถฟิวชั่นตัวนั้นก็ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับยังไงโอ้โหกด main มาอย่างนี้พุ่งมาอย่างนี้หลบได้นะครับท่านแชมป้า เปลี่ยนท่านบิวมาบาสไปเลยครับ บาสไปอีกทีนึงครับเรียบร้อยไปครับสามารถหน้าเน่าครับเทพจอมปลอมนะครับ กด main มาแล้วครับ ยังไงครับโอ้โหหลบไม่ทันนะครับ ตัวใส่ไปแล้วท่านบิวท่านบิวจะรอดหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โห ยังไงครับ หมดแล้วครับหมด ยังไงเอาหลบได้ครับ กด ultimate ไปเลยโอ้โหโดนหลบได้แบบนี้ไลท์คิงรัดยัดไปเลยครับ โอ้โหมีแต่การบาสนะครับเนี่ยจะโดนเดาถูกหรือเปล่าครับ เรียบร้อยเลยครับเดาถูกนะครับโอ้โห ยังไงครับ หลบเปลี่ยนตัวลงมาให้ไวและบาสไปเลยครับเขาผิดจังหวะเรียบร้อยไปนะครับโกคูแบ็ก ยังไงสามารถครับสามารถฟิวชั่น โอ้โหหลบได้นะครับ ใส่ไปแล้วโอ้โหแต่ตีไม่เข้าเลยครับเปลี่ยนท่านแชมป้าลงมาครับกด main ครับทำลายการ์ดบนมือฝ่ายตรงข้ามไปนะครับ แถบไปก่อนนะครับโอ้โหโดนขโมยขี้ไปอีกแล้วนะครับ ยังไงครับใครจะพลาดกันก่อนครับโอ้เรียบร้อยไปครับผม ปิดเกมเลยครับท่านแชมป้าพุงพุย
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
มาต่อกันครับตอนนี้เจอเป็นทีม Regeneration นะครับ มีเซลล์ตัวใหม่ด้วยนะครับ3ดาวมีบูคิด LF ด้วยครับ พิกโลเซนไคแต่ละตัวนี้ แน่นๆทั้งนั้นเลยนะครับ เปิดเกมมาครับยังไงเราก็แพ้ทางก่อนเลยนะครับโอ้โหโดนหลบไปนะครับโดนใส่คอมโบมาแล้วโอ้โหแรงครับอย่างนี้ไม่ได้ครับท่านแชมป้าลงมารับไปก่อนนะครับ ยังไงโอ้โหโดนเซลล์สีแดงลงมาครับเซลล์ตายเกิดตัวนี้ เอาท่านบิวลงมารับดีกว่าครับ รับเน้นๆเลยครับเนี่ยยังไม่ได้เปิดเขาเลยนะครับยังไงอ้าวหลบได้อย่างนี้ได้เปิดคอมโบไปบ้างแล้วนะครับ ยังไงเปลี่ยนท็อปโปลงมาครับลดค่าการใช้การ์ดบาสไปก่อนนะครับประหยัดครับช่วงนี้ ยังไงครับบาสไปอีกทีนึงครับเรียบร้อยไปครับ คืนชีพมาครับ ยังไงครับ หลบไปครับ โอ้โหรอจังหวะไปเขาหลบทันนะครับ โดนใส่มานะครับยังไงครับ เอาท่านบิวลงมารับดีกว่าครับ ยังไงครับบาสมาหมดหรือยังครับ น่าจะหมดแล้วนะครับโอ้โหเปลี่ยนเซลล์ม่วงลงมาแล้วครับยังไงหลบได้ครับ ใส่คอมโบไปแต่ตีไม่เข้าเลยนะครับเอาท่านแชมป้าลงมาครับบาสไปโอ้โหรุนแรงครับรุนแรง โอ้โหถ้าไม่เปลี่ยนตัวนี้มีสิทธิ์ตายได้เลยนะครับยังไงกดเมนทำลายการ์ดบนมือไปเลยครับ จังหวะอย่างนี้กดการ์ดฟ้าไปโอ้โหไม่ทันครับหลบได้ยังไงบาสไปครับ กดการ์ดเขียวครับพ่นขี้ปากไปครับผมหนวกหูไปเลยครับ ตามด้วยเปลี่ยนท็อปโปลงมากดเมนบาสไปหนึ่งทีครับแล้วยัด ultimate ไปเลยครับผม เป็นศพแน่นอนครับไม่น่ารอดนะครับ พลังแห่งเทพทำลายล้างครับ ยังไงครับ โอ้โหพลาดครับหลบไม่ทันเนี่ยจังหวะนี้ครับ ยังไงครับโดนกดกัดเขียวมาครับ โอ้ขี้หายหมดเลยนะครับ ยังไงบาสชนไปครับ ยังไงยังไงโอ้โหโดนหลบได้ครับ แต่เราหลบซ้อนได้ครับ ยังไงโอ้โหพลาดอีกโดนเขาหลบซ้อนอีกทีนึงนะครับ ยังไงตายไหมครับเนี่ยตายไหมครับเนี่ยไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย โอ้โหจะตายแล้วครับไม่ได้ครับ กดเมนมาเลยนะครับ ยังไงเปลี่ยนท่านบิวลงมาก่อนนะครับ โอ้โหยังใส่คอมโบมาไม่หยุดไม่หย่อนครับโอ้โหเปลี่ยนตัวไม่ได้ด้วยนะครับเนี่ย เอฟเฟกต์น้องยี่เบ็ดนะครับ ยังไง บาสไปเอานิ่งครับนิ่งงี้เข้าทางเราเลยครับแบบนี้ ท่านแชมป้าลงมาบาสไปครับโอ้โหไม่ตายครับยังไม่อยากกด Rising Rush แถบไปครับไม่ตายโอ้โห อยู่นานนะครับเนี่ยยังไงบาสไปเลยครับยังไงแถบไปโอ้โหเขาเปลี่ยนตัวทันนะครับ เปลี่ยนท็อปโปลงมากดฮะไคไปโอ้โหไม่ทันครับพลาดครับตายเลยครับผมท็อปโป ยังไงบาสไปครับ บาสไปอีกทีนึงครับ ตามด้วยพ่นขี้ปากไปเลยครับผม หนวกหูแล้วก็ตามด้วย Rising Rush ไปเลยครับ จะเดาการ์ดเราถูกหรือเปล่าครับ รู้สึกพักหลังเล่นนี่โดนเดาการ์ดถูกบ่อยนะครับอ้าวแต่รอบนี้เดาไม่ถูกนะครับ เรียบร้อยไปครับน้อง21โอ้โหเซลล์แค่นั้นสบายชิวๆครับแถบไปเลยครับผม ท่านแชมป้าปิดเกมไปอีกแล้วนะครับ
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
มาครับ ตอนนี้เราเจอเป็นทีมฟ้าม่วงนะครับไซย่าฟ้าม่วงแต่มีโกฮังเป็นไฮบริดไซย่านะครับ เขาต้องเอาลงแน่นอนครับแต่ก็เข้าทางเราเลยครับเพราะเราเล่นเขียวเขียวเหลืองอยู่แล้วนะครับดักทางได้ทั้ง2ตัวเลยนะครับผม เปิดเกมมาเราชนะทางก่อนครับ นิดนึงรอจังหวะยึกยักไปกดกัดเขียวไปครับผม ดีดลูกแก้วไปนะเมื่อกี้บาสไปครับ บาสอีกทีนึงครับนั่นไงเปลี่ยนโกฮังลงมาแล้วนะครับ ทันแชมป้าลงมาบาสต่อโอ้โหอโบลี่ลงมาต่อเลยนะครับยังไงครับ หลบไปครับรอจังหวะเอาท่านบิวลงมาการ์ดฟ้าไปโอ้โหวืดนะครับโดนหลบได้เลยครับ โอ้โห โคตรแรงครับได้ buff จากบาดักนะครับนี่เราชนะทางจริงหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหต่อยเป็นกระสอบทรายเลยครับ ยังไงอ้าวผิดจังหวะไปเราได้เปิดประเด็นไปนะครับ บาสไปเลยครับท็อปโป เปลี่ยนตัวมาเพื่อลดค่าการใช้การ์ดบาสเลยนะครับเนี่ยแถมเป็นสายบาสแรงด้วยนะครับ ยังไงครับ เรียบร้อยไปครับโกฮังตายเกิดไปแล้วนะครับกด Rising Rush ง่ายขึ้นแล้วนะครับผม โกฮังตายเกิดมานี่มีการ์ดเขียวขึ้นมาเราก็ต้องกด main ของท่านแชมป้าครับทำลายการ์ดบนมือไปให้เกลี้ยงอย่าให้เหลือเลยนะครับยังไงผิดจังหวะไปได้เปิดประเด็นไปครับ เปลี่ยนตัวไม่ได้ไม่มีอะไรแล้วก็ Rising Rush ไปเลยครับ ยังไงครับจะเดาการ์ดเราถูกหรือเปล่าครับ โกฮังตายนี่เล่นง่ายเลยนะครับเรียบร้อยไปครับอย่างนี้ รวมพลังสามเทพทำลายล้างไปครับ สบายแล้วครับเหลือฟ้า2ตัวนะครับเรามีเขียวถึง2ตัวนะครับผมแต่เราก็ยังประมาทไม่ได้นะครับยังไงครับ บิวบาสไปครับ กด main ability เอา ultimate ขึ้นมือแล้วยัดไปเลยครับ ไม่น่าจะรอดนะครับ ยังไงครับ โอ้โหหมดหลอดไปเลยนะครับผม ยังไงครับท็อปโปครับกด main เอา ultimate ขึ้นมือครับพร้อมใส่นะครับพร้อมใส่ตอนนี้ครับยังไงครับกดไปแล้วครับโอ้โห ออกซะแล้วนะครับ มาครับตาสุดท้ายครับเจอเป็นทีมฟิวเจอร์อีกแล้วนะครับเหมือนตาแรกที่เราเจอนะครับแต่ buff ค่อนข้างน้อยนะครับดาวเบจิโต้บูยังน้อยนะครับผมแล้วเอาใหม่มา buff เลือดด้วย ability ก็จะ buff น้อยลงหน่อยนะครับ เปิดเกมมาครับยังไงรอจังหวะพ่นขี้ปากไปครับแสบแก้วหูไปเลยนะครับผม ยังไงครับ สไตล์ไปเลยครับโอ้โหจะรอให้หลุดจังหวะ combo ครับเขาเปลี่ยนโกฮังลงมาหลบทันนะครับ ยังไงครับ เปลี่ยนท็อปโปลงมาบาสไปโอ้โหโดนแถบมาอีกแล้วนะครับ หลบไปอีกบาสไปอย่างนี้หลบไม่ได้แล้วนะครับ บาสไปอีกหนึ่งทีครับโอ้โหแรงครับแรง ถึงก็ต้องเปลี่ยนสีม่วงลงมารับเลยนะครับ หมดแล้วครับเปลี่ยนแชมป้าลงมาหลบบาสไปอีกหนึ่งทีโอ้โหโดนหลบซ้อนได้เปลี่ยนโกคูแบ็กลงมาครับโอ้เปลี่ยนตัวกันนัวเนียละเนียละหน้าเลยครับ ยังไงครับเดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนอีกนะครับเอาท็อปโปลงมารับไปนะครับ โอ้โหเปลี่ยนตัวกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับตอนนี้ ยังไงครับโอ้โหโดนใส่ combo มาแบบรัวๆไม่หยุดไม่หย่อนครับยังไงหมดแล้วครับแถบมายังไงรอจังหวะไปได้เปิด combo ไปแล้วนะครับผม สไตล์ไปก่อนครับการ cover change ครับ หลายสิ่งนั้นเราก็ยังกดไม่ได้นะครับ ฮะไข่ไปเลยครับผมบึ้มไปครับ หมดหลอดตายเกิดไปเลยนะครับ ยังไงครับกด main มาแล้วปล่อยบอลมาอย่างนี้ รอก่อนครับรอครับจังหวะฮะไข่ไปครับหลบได้ยังไงกด ultimate ยัดโอ้โหไม่ทันนะครับโดนเขาสไตล์สวนมาก่อนนะครับ ยังไงครับ โอ้โหอย่างนี้มีตายนะครับอย่างนี้มีตายได้เลยนะครับกด main มาเลยครับไม่ได้อยู่ไม่ได้แบบนี้ ทันบิวลงมารับไปก่อนนะครับ โอ้โหนี่เตะเทพทำลายล้างไม่เห็นหัวกันเลยนะครับ ยังไงครับ บาสเปิดประเด็นไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวครับโอ้โหมากดการ์ดเขียวต่อหน้าต่อตาแบบนี้ไลซิงรัดย้ำๆไปเลยครับ เรียบร้อยนะครับจะเดาการ์ดเราถูกหรือเปล่าครับ เดาไม่ถูกก็เรียบร้อยไปนะครับโกคูแบ็ก เรียบร้อยไปครับ กดเมนมารอเลยนะครับ โอ้โหโดนใส่มาก่อนแล้วนะครับ ยังไงครับ โอ้โหเปลี่ยนสีม่วงมาแล้วด้วยโอ้โหอย่างนี้มีตายนะครับเนี่ย โดนกดการ์ดเขียวมาครับ ยังไงครับโอ้โหหลบ perfect ครับบาสไปครับ โอ้โหจำเป็นต้องใช้ ultimate แล้วใช่ไหมครับเนี่ย สี่แพ้ทางนะครับไม่เป็นไรครับ ดีกว่าไม่ได้ใช้นะครับกดมาจะได้ไม่เสียของนะครับ ใส่ไปครับ อัคคีสลาตันเตะไปครับพุ่งไปครับ ไม่ตายอยู่แล้วนะครับ เขากด main มาแล้วนะครับ ยังไง เมื่อกี้โอ้โหเรากด main ไปยิกๆเลยนะครับลืมไปครับกดไปแล้วนะครับ ตายเรียบร้อยครับ ยังไงครับ โอ้โหอย่างนี้ จะแพ้หรือครับนี่อะไรกันนี่ เบจิโต้บูฝั่งนู้นโคตรแบกครับโอ้โหเหลือท่านแชมป้าครับ ไม่เป็นไรครับเราชนะทางโอ้โหแต่ยังเหลือโกฮังอีกตัวนะครับ โอ้บาสไปจะโดน cover หรือเปล่าครับนั่นไงครับเรียบร้อยเลยครับโดน cover change ไปนะครับ ยังไง Rising Rush แบบนี้ก็หลบสบายครับยังไงรอจังหวะการ์ดฟ้าบึ้มไปเลยครับโอ้โหหมดหลอดไปเลยครับผม เดอะแบกครับท่านแชมป้าเราโอ้โหแบกหลายเกมเหลือเกินครับ โหดจัดเลยครับ ถึงจะอ้วนพุงพุ้ยแต่ก็พิ้วนะครับ แบกมาหลายเกมแล้วครับท่านแชมป้าเรา ยังไงบาสไปครับยังไงหลบซ้อนได้แบบนี้ ปิดเกมสบายนะครับแถบไปครับผมโอ้โหท่านอ้วนพุงพุ้ยปิดเกมทุกตาเลยนะครับผม
มีอีกไหมไอ้งามไส้
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทีม GOD-KI พลังแห่งเทพทำลายล้างทั้ง3นะครับผมก็ถือว่าสนุกอยู่ครับแต่ก็ดักสีลำบากนิดนึงครับเขาจะดักสีเราง่ายหน่อยนะครับผมแต่เราก็เล่นสนุกสนุกครับแก้เบื่อครับตัวไหนเราเล่นเบื่อเราก็หาตัวที่ไม่เคยเล่นนะครับอาจจะสนุกก็ได้นะครับผม เพื่อนๆอยากให้ผมรีวิวตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์ขอมาได้เลยนะครับถ้าผมมีผมจะจัดให้เลยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสวัสดีครับ